สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอการให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาวนะคะ หวยอานอยนะคะ หรือว่าหวย รายวันนะคะ อันนี้จะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอการไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ เรามาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เก้า สี่ ศูนย์ นะคะทุกคน เก้าสี่ศูนย์ นะคะ เก้าสี่ศูนย์ นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ